สีที่เป็นออร์แกนิกอะค่ะให้ประกายสีและความติดทนเท่ากับสีที่เป็นเคมีค่ะ เพียงแต่ว่าสารเคมีน้อยแล้วก็ถนอมเส้นผม สีผมออร์แกนิกนะคะมีส่วนผสมจากธรรมชาติค่ะจึงอ่อนโยนต่อเส้นผมและหนังศีรษะ จริงๆสีออร์แกนิกนะคะใช้ได้ทุกคนเลยค่ะ โดยเฉพาะคนที่แพ้ง่ายค่ะ หนังศีรษะบอบบางเป็นผื่นนะคะ หรือในกรณีที่ลูกค้าผมแห้งมากๆนะคะทำเคมีติดต่อกันนานๆเราสามารถทำสีออร์แกนิกเพื่อ save แล้วก็ถนอมเส้นผมได้ค่ะ ก็สามารถทำได้บ่อยกว่าสีที่เป็นเคมีค่ะ สีออร์แกนิกเรามีหลายเฉดนะคะ มีเป็นสีที่ปิดผมขาวโดยเฉพาะเลย แล้วก็เป็นสีแฟชั่นที่ออกโทน ash นะคะ ตอนนี้ที่นิยมกันมากๆค่ะ สีที่เป็นออร์แกนิกอะค่ะ ให้ประกายสีและความติดทนเท่ากับสีที่เป็นเคมีค่ะ เพียงแต่ว่าข้อพิเศษของเขาก็คือจะเพิ่มในเรื่องของสารเคมีน้อย แล้วก็ถนอมเส้นผมค่ะ คือผมของน้องนะคะ ค่อนข้างแห้งมากเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าน้องเนี่ยทำสีทุกๆ 2 เดือนเลยค่ะ แล้วก็ม้วนผมทุกวัน หมวยก็เลยเลือกเป็นสีออร์แกนิกให้ค่ะ เพราะว่าสีออร์แกนิกเนี่ยค่อนข้างถนอมเส้นผมค่ะ และเขามีสารต้านอนุมูลอิสระจากพืชด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ซีรีส์ใหม่ตัวนี้เนี่ยจะมี base เป็นสีเทานะคะ ซึ่ง base สีเทาเนี่ยพอเวลาไปลงบนผมคนเอเชีย จะไปกดความเป็นแดงส้มของผมคนเอเชียนะคะ พอทำออกมาแล้วเนี่ยผมก็จะดูเป็นโทน ash ค่ะ แล้วก็จะดูละมุนขึ้นด้วย ดูเป็นแฟชั่นมากขึ้นด้วยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สีผมออร์แกนิกค่ะ สี ash brown นะคะ เป็นไงบ้างคะน้องบิวชอบไหม
ชอบค่ะ เพราะว่าไม่มีกลิ่นฉุนเลย แล้วก็ทำแล้วรู้สึกว่าผมไม่แห้งด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือปกติถ้าเกิดเป็นสีธรรมดาเนี่ยจะทำให้แบบแสบหนังศีรษะใช่ไหม แต่พอเป็นสีออร์แกนิกปุ๊บสบายมาก
ใครที่มีปัญหาเรื่องเส้นผมนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามเราได้เลยนะคะ หรือโทรเข้ามาหาเราก็ได้ค่ะ